สวัสดีทุกท่านที่รับชมช่องหนุ่มสวนยางนะครับ วันนี้ก็เราจะมาดูเรื่องศูนย์ปืนที่ตั้งมาจากโรงงานนะครับ ของปืน RUGER GP ร้อยนะครับ ที่ผมไปทดสอบยิงมานะครับ กลุ่มกระสุนอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ กับอ่อนซ้อมอย่างผมนะครับ แต่ว่าอยากให้ดูคร่าวๆเนาะ เบื้องต้นตัวนี้เป็นกลุ่มกระสุนที่ระยะ สิบ เมตรนะครับ ยืนยิงนะครับ ผมเล็งจี้ ตรงกลางนะครับ ขึ้นบนนะครับ แล้วก็เหมือนจะออก ออกขวานิดๆนะครับ อันนี้ใช้ลูกซ้อมนะครับ ต่อไปก็ลองใช้ลูกจริงนะครับ หัวรู ดูนะครับ ก็เห็นชัดเลยว่าจะออกไปทางขวานะกินสูง ผมเล็งจี้ที่เดิมเหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็อยากรู้ว่าถ้าไกลออกไปจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็เลย ลองพาดนะครับ พาดยิงดู ที่ระยะ สิบห้า เมตร แต่ทีนี้ผมเปลี่ยนวิธีการเล็ง ผมเล็งนั่งแท่นนะครับ ผมเล็งตรงใต้ตรงนี้นะครับ เอาศูนย์เล็งใต้ตรงใต้วงกลมสีดำเนี่ยนะครับ หัวศูนย์ ตรงกับวงสิบนะครับ แต่ว่ากิน ขวาออกมานะครับ พอสมควร ก็เลยกลับมานะครับ กลับมาดูคู่มือนะครับ ว่า หมุนศูนย์ไปทางไหนยังไงนะครับ แล้วก็เข้าไปปรับตั้งนะครับ ปรับตั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ระยะ สิบห้า เมตรโดยการพาดยิงนะครับ กลุ่มก็ได้ตามนี้นะครับ นะครับ ก็นี่กลุ่มนี้ก็ น่าจะได้ สี่สิบเก้า นะครับ สี่สิบเก้า หรือ ห้าสิบ ไม่แน่ใจนัดนี้ นัดนี้อาจจะแตะขอบวงสิบหรืออาจจะไม่ได้ ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าได้ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ มาอีกเป้าหนึ่งครับ เป้านี้ เป้านี้ก็ ออกขวานิดๆนะครับ แต่ว่าผมก็พอแล้วล่ะ พอใช้ได้แล้วล่ะครับ เล็ง นั่งแท่นนะครับ ตรงนี้ กลุ่มกระสุนขึ้นมาตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าย้ายกลุ่มกระสุนเข้ามาอยู่ตรงกลางตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเต็มนะครับ ห้าสิบ เต็ม ศูนย์โรงงานนะครับ ของตัวนี้จะจะตั้งจนให้ได้ข้อสรุปว่า ศูนย์โรงงานของปืนตัวนี้นะครับ RUGER GP ร้อยเนี่ยเขาจะตั้งเป็นศูนย์นั่งแท่นนะครับ ที่ระยะ สิบห้า เมตรนะครับ ยังไม่ได้ทดสอบที่ไกลกว่านี้นะครับ เพราะว่าฝีมืออย่างผมเนี่ยยิงไม่ค่อยไหวครับ ยี่สิบห้า เมตรนี่ไกลมากนะครับสำหรับปืนสั้นนะนะ ยิงเพื่อความแม่นยำนะครับ ก็มีการปรับ ศูนย์นะครับ เมื่อปืนมันกิน ไปทางขวาเนี่ย มันก็ต้องปรับศูนย์หลังเนี่ยเยื้องมาทางซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ ศูนย์จะปรับเอียงมาทางซ้ายนะครับ ส่วน ระยะแนวดิ่งนะครับ สูงต่ำเนี่ยผมไม่ปรับละนะครับ ก็ถือว่าโรงงานก็ทำมาใช้ได้แล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้ปรับได้ ปรับบริเวณนี้นะครับ สูงต่ำปรับได้นะครับ ซ้ายขวาก็ปรับ ด้านข้างนะครับ ใช้ไขควงหมุน นะครับ หรือบางท่านนะครับ ที่ ที่ ไม่ชอบศูนย์หน้าแบบนี้นะครับ มีเห็นว่าท้องตลาดมีขายเป็นศูนย์ไฟเบอร์ออปติกนะครับ ตรงนี้สามารถเคาะแล้วก็เปลี่ยนได้นะครับ แต่ผมว่าดูแล้วลงตัวแล้วนะครับ แต่ถ้าสายเป้าแม่นยำเนี่ยอาจจะ อาจจะ ไม่ค่อยชอบใจนะครับเนื่องจากว่ามันจะมีช่องไฟนะครับเวลาเราเล็ง มันจะมีช่องไฟค่อนข้างเยอะ ถ้าสายแม่นยำเนี่ยเขาจะต้องขยายศูนย์หน้าขึ้น ให้เป็นศูนย์เต็มเต็มร่องนะครับ แล้วก็ไปสุดหลังเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนให้ใบยกสูงขึ้นและทึบนะครับ ไม่ให้มีกรอบขาว กรอบขาวเนี่ยนัยยะเป็นคล้ายๆกับศูนย์ต่อสู้ในตัวด้วยนะครับ แต่ก็สำหรับใช้งานทั่วไปผมว่าโอเคครับใช้ได้เลยนะครับ ก็มาแชร์นะครับ ตัวนี้ศูนย์นั่งแท่นที่ สิบห้า เมตรนะครับ ปรับแล้วตอนนี้เข้าแล้วนะครับ ถูกใจแล้วนะครับ ก็ในเรื่องศูนย์เนี่ยก็ตาใครตามันนะครับเขาปรับแต่โรงงานอาจจะอาจจะตรงดีนะครับ แต่ตาผมอาจจะเอียงก็ได้นะครับ ก็ ปรับแก้ได้นะครับ ข้อดีของศูนย์ปรับก็เป็นลักษณะนี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ